ไหลต่อไหมไหลต่อไหมไหลต่อค่ะ
东园一点红，
เออ แปดร้อยหกสิบสี่
五条三红。
มาอีกสองพันสองร้อยแปดสิบ โอ้ ไหลต่อๆกันเลยนะ รางวัลก้อนโตนะคะ อีกก้อนหนึ่ง super mega สามพันหนึ่ง
สงกรานต์จะพาตรงตอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงตอสงกรานต์จะพาตรงตอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บาง
ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆสายปั่นทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราเช่นเคยกับช่อง lily นะคะสำหรับใครเพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ มาวันนี้เราไปลุยกันในเกมมาจองเวสองจากค่าย พี จี กันนะคะ วันนี้เป็นมาจองของเราจะมาจริงมาแท้ขนาดไหนมาเราไปลุยกันเลย นี่นะคะ วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่
可以看到你的牌了哦。
สามร้อยสามสิบ นะคะ ก็คือเล่นเหลือเมื่อวานนะเนาะวันนี้ก็เลย
快点吧，
มาต่อนะคะ มาเล่นต่อนะคะมาหากำไรต่ออะเออ
我的花都谢了。
<laughs> มาวันนี้เป็นเรื่องวันนี้เบสสามกันก่อนเลยนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะ น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี lily ไม่แนะนำนะคะ เออ ดูเพื่อความสนุกสนานเนาะ มาลุยกันต่อนะคะ ลุยกันต่อ
五条，
โอ้โห แอบเงียบอยู่นะ
东园一点红。
มาถุงห้าไปเป็นเก้านะคะ ไหลต่อไหมคะ เก้าจุดสี่ห้า ไป โอ้ย ไม่มาให้เลย มาจอง เงียบอีกละ ฮึบ เงียบอีกละ เงียบอีกละ โอ้โหเออมาถุงห้านะคะ
东园一点红。
สี่จุดห้าสิบ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ไหลกันไป ไหลกันปุย ไหลกันไปนะคะ ไป
二条，
เอ้ย ไม่ทัดสอง หนึ่งจุดแปดสิบ เชื่อมอีกปืด
全中。
เออ ห้าสิบเอ็ด มาต่อไหมคะ เออ ถุงสามเชื่อมไว้นะ อยู่ที่เก้านะ โอ้โห เต็มแผง หนึ่งหนึ่งเจ็ด เออ มา
东园一点红。
สองร้อยสี่สิบ หน้าแดง หน้าแดงมาไหมฮะ ไม่มานะ มารางวัลก้อนโต super mega สี่หนึ่งแปดจุดแปดสิบ โอ้โห จากทุน สามร้อยสามสิบ นะคะทุกคน ตัวนี้ก็ เจ็ดร้อย กว่าแล้วนะ เออ มันเริ่มมาแล้วนะทุกคนพี่มาจองของเราเริ่มมาแล้ว
全中。五条。
ไม่ท่าท่าไป หน้าแดงขอหน้าแดง เอ้ย สองร้อยสี่สิบ ไป เฮ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะ ก้อนโตนะคะ มาเลย super mega สามหนึ่งสามจุดยี่สิบ นะคะทุกคน ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน เล่นมาได้สักพักแล้วเนาะ เออ ใครอยากตามก็ตามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะโอ้
二条。
เต็มแผงไปอีกแล้ว เต็มแผงไปอีกแล้ว เออ ใครอยากตามนะคะทุกคน ตามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มา ขยับ bet ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ เออ เอา bet อะไรดีทุกคน bet สิบมันจะมากไปไหมอะ เออ มา ไปจัด bet ห้าดีกว่า จัดไปค่ะกับ bet ห้าแล้วกันนะคะ เออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เราไม่โลภมากเนาะทุกคน ทุนเราก็ยังไม่เยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็ หนึ่งพัน เราก็ยังไม่ขยับไปที่ bet สิบนะคะ รออีกแป๊บนึงแล้วกัน ได้อีกหน่อยนึงนะคะ ค่อยขยับไป bet หลักสิบนะคะ เออ อุ้ยไม้ทัดสองลงมาหนึ่งพันห้าสิบ มาอีกไหมถ้าถ้าเชื่อม Y สิบสองไหลต่อนะคะ เต็มเต็มไปเชื่อม Y ปื๊ด เอ้ย อย่างนี้สิคะหกร้อยมาอีกไหมเออรางวัลก้อนโตนะคะมาเลยกับ bet ห้า super mega จะหกร้อยเจ็ดสิบ หกร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคน ปังไม่ปังนะคะวันนี้เออถือว่าโอเคถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนๆนะ เงียบอีกละมาไหมคะเอ้ยว่าน ยี่สิบนะคะไหลต่อไหม ไหลต่อไหม ไหลต่อไหม เอ้ยเงียบจ้าเงียบมากโอ้โห ไม่มาให้เลยนะสงสัยต้องเปลี่ยนเบสมั้งคะเนี่ย เอ้ยอย่าทำกับเราแบบนี้สิคะมาจอง มาจองมาจอง เอ้ย มาเปลี่ยนเบสดีกว่าทุกคน แบบ สถานการณ์มันไม่ค่อยดีแล้วอะ <laughs> จัดไปค่ะกับ bet สิบนะคะรอบนี้จัดไป auto ไปเลย bet ห้าไม่ได้ก็ไป bet สิบนะคะยี่สิบสี่ไปมาอีกนะคะทุกคนถุงสองเชื่อม Y โอ้โหไม้ทัดสามร้อยหกสิบเต็มๆไปเลยมาอีกหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหมาอีกนะคะทุกคน แบบพันๆเลยอะทุกคนรางวัลก้อนโตนะคะอีกก้อนนึง super mega สองพันเก้าร้อยสี่สิบเออบอกแล้วบอกแล้วว่าปังนะคะตัวนี้ใครอยากตามตามได้ที่คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะเออ โอ้ย บอกแล้วนะคะว่าแบบถ้าเราใช้ bet อะไรที่มันไม่ปังเราก็เปลี่ยน bet ไปได้เลยขยับขึ้นไปได้เลยนะคะ เอ้ยถุงห้าไป มาอีกว่านสี่ตัวยี่สิบ มาอีกนะทุกคนหกสิบไหลต่อไหมไหลต่อไหมปื้ดเต็มแผงอีกแล้วหนึ่งพันยี่สิบ หนึ่งพันยี่สิบเออรางวัลก้อนโต super mega หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามเอ้ย โอเคอยู่นะมาขยับ bet ขึ้นไปจัดไปค่ะกับ bet ยี่สิบมันเริ่มมาอย่างนี้แล้วก็มันกล้ามาแล้วก็กล้าจัดนะคะเออ ไปเอ้ยวาดลงมาสี่สิบ มาอีกนะคะทุกคนไปทางสองเชื่อมวายมาอีกไหมฮะ เฮ้ย มาสิคะมาสิคะหมุนเองเอ้ยหน้าเขียวไป ยี่สิบสี่ไหลต่อไหลต่อไหมไหลต่อไหมไหลต่อค่ะเออแปดร้อยหกสิบสี่มาอีกสองพันสองร้อยแปดสิบ โอ้ ไหลต่อต่อกันเลยนะรางวัลก้อนโตนะคะอีกก้อนหนึ่ง super mega สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเอ้ย จากทุนวันนี้นะคะแบบทุนหลักร้อยตอนนี้ก็ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองนะคะถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะใครอยากตามก็ตามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะถ้างั้น lily จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเออเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันบ๊ายบาย
การจะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงต่อสงกรานต์จะพาตรงต่อไปเล่นยกล้ออยู่ที่